นี่คือเพลงที่ถูกทรงอย่างแบดข้ามไปปล่อยก่อน ที่มาที่ไปก็คือเหมือนกับหาคอนเซปต์ร่วมกันแหละ แล้วก็ได้คอนเซปต์ประมาณว่าสถานะที่ไม่ชัดเจนอ่ะจริงๆมันชัดเจนอยู่แล้ว ก็เลยใช้เหมือนเป็น quote เนี่ยในการเขียนเลย ไอเดียรู้สึกจะมาจากทางค่าย ทางค่ายคุยกับทีม
เหมือนปรึกปรึกษากันอยู่ประมาณ
อืม
สองสาม story อะไรเงี้ย
เออ
รู้สึกว่าอันนี้มันน่าสนใจสุด
เพราะว่าปกติเวลาเราทำ เอ็ม วี อ่ะมันก็จะมีความหม่นหม่นสไตล์เพลงร็อกแต่เหมือนกับว่าอันนี้ผู้กำกับอะเสนอมาว่า หรืออยากแบบทำแบบ gossip ไหมให้ดูขี้เล่นขึ้น ใช่แบบดูเป็นแบบเอ๊ะทำตัวเป็นเซเลบริตี้แบบความสัมพันธ์แบบหลบสื่ออะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออ way เนี่ยมัน visual มันชัด เพราะมันมันคือการถูกถามมันเป็นเรื่องของ Public เรื่องของแบบพวก privacy อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันชัดเจนกับเพลงดี เราก็รู้สึกว่าถ้าเราทำแบบล็อกๆเศร้าๆเหมือนเดิมมันก็ pattern เดิม
ใช่แล้วด้วยเพลงมันก็ประมาณหนึ่งนะ
อืมอืม
แล้วถ้า เอ็ม วี มันยิ่งแบบว่าไม่ได้มีกิมมิคอะไรมากอะไรเงี้ย
ก็จะทำให้เพลงแบบหม่นเข้าไปอีก
ใช่ใช่เราก็เลยต้องหาลูกเล่นอะไรเงี้ยสนุกสนุก
ใช่
สถานะที่ไม่ชัดเจน มันไม่ชัดเจนก็ถูก